แถวเต็มรูปแบบเลยพี่ ใช่ครับ แอร์ตัวเนี้ยครับเป็นสวิตช์กิ่งเนาะเวลากดแล้วจะไปดังข้างในนะครับ ก็ รายละเอียดก็เรียบร้อยนะครับ มีรับประกันน้ำรั่วซึมให้ สาม ปีนะครับ ถ้าเกิดมีน้ำซึมอะไรเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับ
ส่งงานหลังคารถสองแถวเต็มระบบค่ะ คันนี้จะไปวิ่งอยู่ที่แม่กลองจังหวัดสมุทรสาคร พี่ๆท่านใดเจอฝากใช้บริการด้วยนะคะ หลังคารถสองแถวส่วนมากจะนิยมทำกันอยู่ที่ความสูงหนึ่งเมตรแปดสิบไว้จากพื้นกระบะค่ะ คันนี้เป็นสองแถวแต่งนะคะ ภายนอกหุ้มด้วยอลูมิเนียมทั้งหมดค่ะ ส่วนภายในนะคะจะเป็นโครงสร้างสแตนเลสกันสนิมทั้งหมดเช่นกันค่ะ มาพร้อมเบาะนั่งเบาะพิงหนึ่งชุดเมื่อไม่ใช้งานสามารถพับเก็บได้สีเบาะนั่งสีผ้าใบกันฝนสามารถเลือกได้ค่ะ ด้านข้างมีอะคริลิกใสนะคะ เป็นสีฟ้าใสสามารถเลือกสีอะคริลิกใสได้เช่นกันค่ะ ด้านบนมีระบบไฟส่องสว่างให้ แล้วก็มีกริ่งให้ผู้โดยสารสำหรับกดออดสองจุดค่ะ อุปกรณ์แล้วก็ของตกแต่งแล้วก็การตกแต่งด้านในนะคะ มีให้ครบชุดตามสไตล์รถสองแถวแต่งค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถปรึกษาสอบถามมาที่เซ้นซ์ การช่างได้นะคะ เรารับทำหลังคาหลากหลายรูปแบบค่ะ ส่งมอบงานให้ลูกค้าเรียบร้อยทุกชิ้นงาน มีรับประกันสินค้าให้ลูกค้า สาม ปีเต็มค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ